นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้า ซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลส ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง ไม่มีอริยมรรคมีองค์8ไม่มีอริยบุคคล ในธรรมวินัยใด ไม่มีอริยมรรคมีองค์8สมณะที่หนึ่งโสดาบัน ก็หาไม่ได้ในธรรมวินัยนั้น แม้สมณะที่สอง สกทาคามี ก็หาไม่ได้ แม้สมณะที่สามอนาคามี ก็หาไม่ได้ แม้สมณะที่สี่ อรหันต์ ก็หาไม่ได้ในธรรมวินัยนั้น ความขาดสูญแห่งกัลยาณวัตรนี้ มีในยุคแห่งบุรุษใด บุรุษนั้นชื่อว่า บุรุษคนสุดท้าย แห่งบุรุษทั้งหลาย พระผู้มีพระภาคตรัสว่า อานนท์ ก็กัลยาณวัตรอันเราตั้งไว้ในการนี้ ย่อมเป็นไปเพื่อความเบื่อหน่ายโดยส่วนเดียว เพื่อคลายกำหนัด เพื่อดับ เพื่อความสงบระงับ เพื่อรู้ยิ่ง เพื่อรู้พร้อม เพื่อนิพพาน อานนท์ กัลยาณวัตรนี้เป็นอย่างไรเล่า นี้คือ อริยมรรคมีองค์8กล่าวคือ สัมมาทิฏฐิ สัมมาสังกัปปะ สัมมาวาจา สัมมากัมมันตะ สัมมาอาชีวะ สัมมาวายามะ สัมมาสติ สัมมาสมาธิ อานนท์ เกี่ยวกับกัลยาณวัตรนั้น เราขอกล่าวกับเธอ โดยประการที่เธอทั้งหลาย จะพากันประพฤติตามกัลยาณวัตรที่เราตั้งไว้แล้วนี้ เธอทั้งหลาย อย่าเป็นบุรุษพวกสุดท้ายของเราเลย อานนท์ ความขาดสูญแห่งกัลยาณวัตรนี้ มีในยุคแห่งบุรุษใด บุรุษนั้นชื่อว่า บุรุษคนสุดท้าย แห่งบุรุษทั้งหลาย อานนท์ เกี่ยวกับกัลยาณวัตรนั้น เราขอกล่าวย้ำกับเธอ โดยประการที่เธอทั้งหลาย จะพากันประพฤติตามกัลยาณวัตร ที่เราตั้งไว้แล้วนี้ เธอทั้งหลาย อย่าเป็นบุรุษพวกสุดท้ายของเราเลย ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย สมณะมีในธรรมวินัยนี้เท่านั้น สมณะที่สองมีในธรรมวินัยนี้ สมณะที่สามมีในธรรมวินัยนี้ สมณะที่สี่มีในธรรมวินัยนี้ ลัทธิอื่นว่างจากสมณะทั้งสี่ เธอทั้งหลายจงบรรลือสีหนาทโดยชอบอย่างนี้เถิด ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ก็สมณะที่หนึ่งเป็นอย่างไรเล่า ภิกษุในธรรมวินัยนี้ เพราะสิ้นสัญโยชน์สามย่อมเป็นโสดาบัน มีอันไม่ตกต่ำเป็นธรรมดา เป็นผู้เที่ยงแท้ต่อการตรัสรู้ในเบื้องหน้า นี้แลสมณะที่หนึ่ง ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ก็สมณะที่สองเป็นอย่างไรเล่า ภิกษุในธรรมวินัยนี้ เพราะสิ้นสัญโยชน์สามและเพราะราคะโทสะโมหะเบาบาง ย่อมเป็นสกทาคามี มาสู่โลกนี้อีกคราวเดียวเท่านั้น ก็ทำที่สุดแห่งทุกข์ได้ นี้แลสมณะที่สอง ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ก็สมณะที่สามเป็นอย่างไรเล่า ภิกษุในธรรมวินัยนี้ เพราะสิ้นสัญโยชน์ในเบื้องต่ำห้าอย่าง ย่อมเป็นโอปปาติกะ อนาคามี มีการปรินิพพานในภพนั้น ไม่เวียนกลับจากโลกนั้นเป็นธรรมดา นี้แลสมณะที่สามดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ก็สมณะที่สี่เป็นอย่างไรเล่า ภิกษุในธรรมวินัยนี้ทำให้แจ้งซึ่งเจโตวิมุตติ ปัญญาวิมุตติ อันไม่มีอาสวะ เพราะสิ้นอาสวะด้วยปัญญาอันยิ่งเอง ในชาติเป็นปัจจุบันนี้ เข้าถึงแล้วแลอยู่ นี้แลสมณะที่สี่ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย สมณะที่หนึ่งมีในธรรมวินัยนี้เท่านั้น สมณะที่สองก็มีในธรรมวินัยนี้ สมณะที่สามก็มีในธรรมวินัยนี้ สมณะที่สี่ก็มีในธรรมวินัยนี้ ลัทธิอื่นว่างจากสมณะทั้งสี่ เธอทั้งหลายจงบรรลือสีหนาทโดยชอบอย่างนี้เถิด สุภัททะในธรรมวินัยใดไม่มีอริยมรรคมีองค์แปดสมณะที่หนึ่งโสดาบันก็หาไม่ได้ในธรรมวินัยนั้น แม้สมณะที่สองสกทาคามีก็หาไม่ได้ แม้สมณะที่สามอนาคามีก็หาไม่ได้ แม้สมณะที่สี่ อรหันต์ ก็หาไม่ได้ในธรรมวินัยนั้น สุภัททะ ในธรรมวินัยนี้แล มีอริยมรรคมีองค์แปด สมณะที่หนึ่ง ก็หาได้ในธรรมวินัยนี้ แม้สมณะที่สอง ก็หาได้ แม้สมณะที่สาม ก็หาได้ แม้สมณะที่สี่ ก็หาได้ในธรรมวินัยนี้ สุภัททะ ถ้าภิกษุทั้งหลายเหล่านี้ จะพึงอยู่โดยชอบไซ โลกก็จะไม่ว่างจากพระอรหันต์ทั้งหลายแล สาธุ